สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดไก่อบปี๊บครับนี่ ไก่อบปี๊บ กะตำเครื่องใส่เรียบร้อยแล้วทั้งฝนกระตกโอ้พี่น้องมื้อนี้เสียงใส่เสียง กะใส่นี่ ตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมหัวแดงนะครับก็แล้วแต่คนมักนะครับว่าสิเฮาใส่หยังแหน่ก็ปรุงตามใจชอบครับผม มาเฮามาเริ่มกันเลย โอ้ หอมเครื่องครับ นี่
ซ้อนบ่มื้อนี้ ซ้อนอีกบ่
ราดเลยครับนี่น้ำ ที่เฮาหมักมาราดเลย โอ้โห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  โอ้โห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  จะได้กินมั้ยล่ะพี่น้อง
ฟังล้างรถ มันสิอยู่อยู่ บักอย่างหนัก
เดี๋ยวครับ ปีบเข้า ขึ้นไปเลย
โอ๊ยกระโปก เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวผมสิอบไป อบประมาณ30นาทีนะครับแล้ว15นาทีผมสิมาเปิดเบิ่งแค่นึงครับเดี๋ยว รอชมครับผม เอาละครับ เราก็สิมาเปิดเบิ่งค่อยๆเด้อ สิได้กินบ่น้อโอ้ยโตๆๆเบาๆๆๆรอชมครับ โอ้โห
ระ
สุกไป
มันสุก เดี๋ยวเอามีดมาปาดเป็นเหลืองก่อน
ดู เหลืองครับ น้ำเดือดบัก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  เดี๋ยวอีกประมาณ10นาทีครับ